เปิดไมค์ยัง โอเค ตอนนี้เรามาทางนี้แล้วกัน เออตอนตอนนี้เราเจอหลังละ ไปครับ เดี๋ยวดูนี่ครับบ้านที่เราจะให้ อ๋อเราเจอแล้วครับ
สวัสดีครับนะครับสวัสดี
อ๋อนี่เราเจอนะโยม นี่หลังแรกเลยนะครับนี่หลังแรกครับอันนี้ครับเดี๋ยวเราสอบถามโยมก่อน
มานี้นะครับ ใจนี้หน่อยครับ
อ่านี่อยู่กันกี่คนนะโยม
ครับ
อยู่กี่คนเอ่ย อยู่กี่คนเนี่ย
อยู่บ้านนี้อยู่กี่คนครับ
ก็ลูกมันก็สามสี่คนครับ
สามสี่คนใช่ไหม เอา
ก็รับจ้างทั่วไปครับ
เอาข้าวสารมา
ครับ
แล้วก็เอา ผักมาอย่างละถุง กงตุ้งสองมาม่าหนึ่งไข่หนึ่งเสื้อผ้าห้าหกถุงมาได้เลย ขนมด้วย
ข้าวหนึ่ง
อ่า
ครับ นั่งครับผม
เอาเลยโยมไม่เป็นไร
ที่ไข่หนึ่งมาม่าหนึ่ง
อ่ะอยู่ทางนี้อยู่ทางนี้โอ้นั่งนี้เลยครับนั่งนี้เลย
เสื้อผ้ามาหลายๆถุง
มีเด็กไหม
ฟางตุ้งสองครับที่เหลืออย่าง
มีครับ
มีเด็กอายุเท่าไหร่
ก็ สามขวบก็อีกสองขวบกว่าครับสองคน
สามขวบ เสื้อผ้า เสื้อผ้าเด็กมีเด็ก
อ่ามี
เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายครับ
แป๊บหนึ่งครับ
มีเด็กสองสามขวบ เอามาเอาเสื้อผ้าเด็กมาสี่ห้าถุงแล้วก็คนโตห้าหกถุงเอามา
ไข่แดง คนโตห้าหกถุง
อ่า
ครับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
อ่า
เด็กผู้หญิงคนหนึ่งเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
อ่า เอามา เอารับจ้างทั่วไปแถวนี้เนาะฝนตกไหมแถวนี้ฝนตกไหม
ไม่มีเลยครับผม
ไม่มีตกเลยเหรอโอ้โห
ครับผม แรงนานเลย
เหรอ เอามาวางมานี่
ส่วนมากแถวนี้ทำอะไรครับ
ทำไร่ทำอะไรกันครับ
อืม อย่าลืมปลาป่องนะ ยาละชุด ของกงตุ้งมาซ่องเลยนะ สภาพเด็กเอ่อผู้หญิงอ่ะสองสามขวบอ่ะผู้หญิงกับผู้ชายมีมียาละคน เอามาสามสี่ถุงนี่ไง นี่ไง
ครับผมมานั่งลูก
แล้วแล้วเสื้อผ้าคนโตมาห้าหกถุง
โอ้ยโอ้ยอย่าไปเหยียบนะอย่าไปเหยียบมานี่มานี่
เฮ้ยมีรองเท้านี่ มีรองเท้านี่นะ เฮ้ยไม่ดูรองเท้า
พอแล้ว
เอารองเท้ามาเลย
เงินรองเท้าดูรองเท้าที่รองเท้า
ขอรองเท้าเด็กผู้ชายด้วยครับ
เอารองเท้าเด็กด้วย เออรองเท้าเด็กผู้ชายด้วย <coughs> รองเท้าเด็กผู้ชายมา
อ้าวหลานสาวมานี่เร็ว
<coughs> อ่า
กี่ขวบครับ
เด็กเด็กเล็ก
นี่อันนี้สามขวบครับ
เด็กเล็กสามขวบ
กำลังเข้าโรงพยาบาล
ชายสามขวบครับ
อืมเด็กสามขวบอ๋อมันทำไมคนแล้วนี่ เออนี่เด็กเด็กผู้หญิงคนหนึ่งรองเท้า
เด็กผู้หญิงก็สองสามขวบครับ
เออเด็กผู้หญิงมาด้วย
มานี่ลูกมา มานี่ลูก
เร็วหนูมานี่เร็ว
อืม
มา
อ่า <laughs> รองเท้าเด็กผู้หญิง น่ารักอ่ะเอารองเท้าเด็กผู้หญิงมาด้วย <laughs> แล้ว แล้วฝนมันก็ตกเลยนะดูท่าทางอะนะ
ไม่ตกนี่เป็นเดือนมั้งครับผม
เหรอ อืม ผ้าไหมตัวได้นะ ขนม ตุ๊กตาด้วย
น้องอ่ะน้อง
เลยมีคนสองสาม นมด้วย
อืม
สวัสดีครับ
ให้น้อง
ตุ๊กตา
สวัสดีครับ
ไว้ก่อน
นี่นี่
มานี่เลย
ผู้หญิงนะ รองเท้า
อันนี้ก่อนลูก นี่หนูว่าบัวไป นี่หนูว่าสีฟูลูก
ใน ในในเสื้อผ้าเด็ก นี่ ตะวันตัวมาวางนั่นเลยนี่มานี่เลยโยมตะวันตัววางนี่เลย ตะวันตัววางนี่เลยครับ ตัววางนี่เลยอ่า ครับตะวันโต นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้วางบนนี้เลยครับ บนเลย นั่น อ่า นี่พระคนโตใช่ปะ พระเด็กยังไม่ได้มาใช่ไหม
ยัง
อ่า อันนี้ก็คนโต
นี่เก็บขวดเราไม่ออกจากหม้อ
โต
ตั้งไง
เออ เอียง
ไหนหนูลูก
เท้า
อย่าหนีป้า
อย่าหนีบอย่าหนีบลูกอย่าหนีบลูก
นี่เห็นไหมเจอแล้วซินเดอเรลล่า
พอดีใช่ไหม
พอดีค่ะ ไม่ต้องกลัวสิลูกป้าไม่ป้าไม่กินนี่สวยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเออพอดีเลย
นี่ของผู้ชายของผู้ชาย
แม่อย่าปล่อยที่ลูกปล่อยทำไม
ของผู้ชาย
ปล่อยดิ
มีดิ
อุ้มมา โอ้ยังห่วงขนม
รองเท้าผ้าใบรองเท้าผ้าใบได้หมด เนอะ เออลองดูดิมันมีหลายไซส์อ่ะ มีหลายไซส์
ไม่มีใครอยู่ครับ อันนั้นเป็นบ้านหัวหน้าป่าไม้เขา
ไม่เป็นไรอย่างนั้นไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เสื้อผ้าเด็ก อืมเสื้อผ้าเด็ก
นั่นแหละพอดี
อยู่อนุบาลยัง
อีกเต็มที่ก็อีกปี
ครับอนุบาลครับ
นี่เหรอ
ก็ใส่ได้
ไหนลองให้ลูก
น่าจะพอดีพอดี
เออ
เออนั่นรองเท้า
เป๊ะแหละ
พินพัฒน์ครับ
นักเรียนนี่ไง
เป๊ะเลย เป๊ะ
ชื่อเล่นชื่อเต้เต้
อ่ารองเท้านักเรียนเนี่ย
เออพอดีเป๊ะเลย นั่นไหมนั่นไหมลูก
ใช่ไหม
มามายังไม่เข้า
อ๋อน่าจะพอดี
เออน่าจะพอดี
ปล่อยข้างนึง
อืม
อ้าวอันนี้
อ่า
ไอ้นุ่มอ้าว
หนม
อืม
หนมอยู่เนี่ยนู่นลูกหนมอยู่นี่นะ
อ้าว เอออันนี้ใส่เน่าไอ้คน
เอาเตะบอลลูกข้างนึงอะ
เอาใส่ดีๆลูก
อ่า
ลูกไม่สนใจลูกอุ้มมาตุ๊กตา
ที่มันไม่มีไอ้นั่นนะเห็นอะไรไฟนั่นแหละ
โอ้โหเป๊ะเวอร์อะ
แค่ใส่เล่นไง
ใส่เล่น
ใส่เล่นอ่าใส่เล่น
มันต้องเดินตีนเปล่า
อ่า
ใช่
พอดีผ่านนะพอดี
ครับผม
ครับ แจกเรื่อยไป
ครับ
เจอไหนก็แจกไป นี่ของเล่นเต็มที่ไป
ชอบไหม
ของที่ไป
อ่า วางไว้ก่อนลูก วางไว้ก่อน วางไว้มัมเออ
อ่าอันนี้เอามาแจกให้นะครับ
คร
อ่าอัย่างจะได้ช่วงช่วงนี้จะได้ประหยัดไปด้วยเนาะเศรษฐกิจคือพวกโควิดนะเนาะโยมเนาะ
บ ครับผม ครับครับ
ครับจะได้ประหยัดนะครับอ่ะโชคดีนะครับครับโชคดีครับครับจำเริญพรครับ
ครับครับ
ไปนี่ก็หลังแรกครับที่เราได้แจกนะครับ
ที่สนใจติดตามที่ได้นะคะ
อ่า คราวนี้เราไป
เอ่อธรรมะถล่มใจใจถล่มคุณ
ตอนนี้เราไป
ก็นักบุญเมตตา
หลังต่อไปครับ หลังต่อไป นี่คือหลังแรก เราก็ไปดูก่อนว่าหลังต่อไปยังไง อยู่ตรงไหนนี่ที่ไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย นี่เขตบ้านไร่ใช่ไหมอ่ะ นี่เขตบ้านไร่อ่ะนี่ครับหลังแรก อ่าเป็นทริปแรกเลยดีกว่าของวันที่สามสิบ ครับวันแรกเลยนะครับ อ่านี่เราก็จะไปกันต่อครับ ไปกันต่อ แล้วหลังนี้นี่อ่า ไปครับ ไป อ่าโอเคครับตอนนี้เราไปกันต่อครับ ไปครับเราไปกันต่อครับทริปแรกก็เท่านี้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ ขอจำเริญพรครับ